สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูปุ๋ยค่ะ วันนี้ครูปุ๋ยจะมาชวนเด็กๆฝึกอ่านคำประสมสระอี พยางค์เดียวง่ายๆกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านกันนั้น เรามาทำความรู้จักกับสระอีกันก่อนนะคะ สระอีมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะเด็กๆและจะถูกนำมาเขียนไว้ข้างบนตัวพยัญชนะแบบนี้ค่ะ สระอีจะอ่านออกเสียงว่า อี เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ อี อีกหนึ่งรอบค่ะ อี เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูปุ๋ยจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน แล้วให้เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ มาเริ่มที่คำแรกกันเลยค่ะ ดอ อี ดี คำต่อไป ตอ อี ตี คำต่อไป บอ อี บี คำต่อไป ผอ อี ผี คำต่อไป วอ อี วี และคำสุดท้าย สอ อี สี ดีมากเลยค่ะเด็กๆ รอบที่สองให้เด็กๆพูดไปพร้อมกันกับคุณครูได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ดอ อี ดี ตอ อี ตี บอ อี บี ผอ อี ผี วอ อี วี สอ อี สี เก่งมากๆเลยค่ะ และรอบสุดท้ายนี้ คุณครูจะให้เด็กๆช่วยพูดคำสุดท้ายต่อจากคุณครูได้ไหมคะ เมื่อคุณครูพูดว่า ดอ อี เด็กๆก็ตอบคุณครูว่า ดี ลองซ้อมกันก่อนนะคะ ดอ อี เก่งมากๆเลยค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันใหม่เลยนะคะเด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ดอ อี ตอ อี บอ อี ผอ อี วอ อี สอ อี โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการฝึกอ่านคำประสมสระอี พยางค์เดียวในวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ นอกจากคำตัวอย่างที่คุณครูได้นำมา พาเด็กๆได้ฝึกพูด ฝึกออกเสียงกันแล้ว ก็ยังมีคำที่ประสมสระอีอีกหลายคำเลย เช่นคำว่า ปี มี รี เป็นต้นค่ะ ครูปุ๋ยขอขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้มากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย